เต่ากับนกอินทรีเต่าตัวหนึ่งอ้อนวอนให้นกอินทรีไว้ชีวิตกระต่ายป่าซึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากมันแต่นกอินทรีกลับโฉบเหยื่อของมันบินขึ้นไปพร้อมกระพือปีกอันกว้างใหญ่จนเจ้าเต่าถูกพัดปลิวกระเด็นไปไกลหลายฟุตด้วยความโกรธแค้นที่ถูกยามมินเต่าจึงไปยังรังของนกอินทรีและกลิ้งไข่ตกลงมาจากรังไม่เหลือแม้แต่ฟองเดียว เมื่อนกอินทรีรูเข้าก็โศกเศร้าและเกลี้ยวโกรธหาใดปานแต่มันไม่รู้ว่าเป็นฝีมืออันโหดเหี้ยมของผู้ใดปีต่อมานกอินทรีสร้างรังเหนือขึ้นไปบนหน้าผาชันแต่เต้าเต่า,ตาก็ยังตามหาจนพบและทำลายไข่ทั้งหมดลงด้วยความสิ้นหวังคราวนี้นกอินทรีจึงไปทูลอ้อนวอนจอมเทพจูปิเตอร์ เพื่อประธานอนุญาตให้มันวางไข่บนเพลาของพระองค์จะได้ไม่มีใครกล้ามาทำอันตรายไข่ได้อีกแต่แล้วเจ้าเต่าวนมาหึ่งหึ่งอยู่รอบเสียนของเทพจูปิเตอร์พระองค์ผุดลุกขึ้นไปไล่มันแล้วแล้วไข่ทั้งหมดก็กลิ้งลงมากับเพลาของพระองค์แล้วเจ้าเต่าก็ทูลแถลงเหตุผลที่มันทำเช่นนี้เทพจูปิเตอร์ จำต้องยอมรับการกระทําอันเที่ยงธรรมของมันและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาว่ากันว่าเมื่อนกอินทรีวางไข่ในรังช่วงฤดูใบไม้ผลิเต่าก็ต้องจําศีลหลับไหลอยู่ใต้พื้นดินตามบัญชาของเทพจูปิเตอร์นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้กระทั่งผู้อ่อนแอที่สุดยังอาจหาทางแก้แค้นการกระทําที่ไม่ถูกต้องได้